มทรศรีวิชัย วิทยาเขตนครศรีธรรมราช จัดงานทุ่งใหญ่เกษตรแฟร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เชิญชวนผู้ชมนะคะที่สนใจสินค้าด้านการเกษตร และเรื่องของการเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เชิญชวนมาเที่ยวงานนี้กันค่ะ ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย วิทยาเขตนครศรีธรรมราช อำเภอทุ่งใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช นายอภินันท์เผือกผ่องผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานเปิดงานทุ่งใหญ่เกษตรแฟร์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนางพิชานันท์เผือกผ่อง นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครศรีธรรมราช หัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดที่เกี่ยวข้อง ผู้แทนหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ผู้บริหารสถาบันการศึกษา คณะครูอาจารย์นักศึกษาและประชาชนที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรม โอกาสนี้ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุวัฒน์ธัญรส อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยกล่าวว่า มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย วิทยาเขตนครศรีธรรมราชทุ่งใหญ่ กำหนดจัดงานเกษตรแฟร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้น ในระหว่างวันที่ สี่ถึงสิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้นักศึกษาและคณาจารย์ ได้นำองค์ความรู้และสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ ไปเผยแพร่บริการชุมชน เป็นแหล่งเรียนรู้การเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพื่อประชาสัมพันธ์หลักสูตรต่างๆของมหาวิทยาลัย ส่งเสริมพัฒนาและเผยแพร่ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ นวัตกรรมการเกษตรให้กว้างขวางขึ้น และที่สำคัญเพื่อให้งานทุ่งใหญ่เกษตรแฟร์เป็นงานประจำปีของอำเภอทุ่งใหญ่ ตอบสนองความต้องการของประชาชนในการเข้าชมงาน โดยภายในงานกำหนดให้มีกิจกรรมขึ้นหลากหลาย ทั้งการถ่ายทอดองค์ความรู้ทางด้านเกษตร ด้านอุตสาหกรรมเกษตร ด้านการให้บริการดูแลสุขภาพสัตว์ ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี การฝึกอบรมหลักสูตรระยะสั้น การประชุมวิชาการระดับปริญญาบัณฑิต ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตรแห่งชาติครั้งที่ แปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้แนวคิด นวัตกรรมการเกษตร สู่เศรษฐกิจมูลค่าสูงอย่างยั่งยืน การนำเสนอผลงานสาขาพืชศาสตร์ สาขาสัตวศาสตร์ สาขาธุรกิจการเกษตร สาขาการประมง สาขาอุตสาหกรรมเกษตร และการแปรรูปอาหาร และสาขาอื่นๆที่เกี่ยวข้อง รวมทั้ง การจัดกิจกรรมการประกวดนวัตกรรมการเกษตร กิจกรรมแบบจำลองการถ่ายทอดเทคโนโลยีสมาร์ทฟาร์ม การจัดนิทรรศการของหน่วยถ่ายทอด และฝึกอบรมอาชีพด้านเทคโนโลยี และนวัตกรรมเกษตร ประกอบด้วยการปลูกผักไร้ดิน การเลี้ยงโคเนื้อ โคขุน การเลี้ยงสัตว์น้ำเศรษฐกิจ และการจัดอบรมวิชาการแก่เกษตรกรเป็นต้น
หรือเป็นมิตรกับสุขภาพเท่าไหร่นักเพราะฉะนั้นก็ฝากสถาบันทางวิชาการนะครับว่าท่านช่วยคิดวิธีการหรือคิดนวัตกรรม ว่าเราจะทำยังไงที่ยาต่างๆนะครับยาต่างๆที่เป็นสารเคมีเหล่านี้นะครับจะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมจริงๆแล้วก็ไม่เกิดผลกระทบต่อสุขภาพบางเรื่องครับบางทีพูดออกไปแล้วก็บางทีเหมือนกับความเจ็บปวดนะครับคราวที่แล้วผมคุยกับ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลประธานเปิดงานจากทุ่งใหญ่ ทุ่งใหญ่เกษตรแฟร์ประจำปี สองพัน หกสิบหก นะครับก่อนอื่นต้องขอชื่นชมทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยนะครับวิทยาเขตนครศรีธรรมราชที่ได้จัดงานนี้มาต่อเนื่องยาวนานทุกปีนะครับสำหรับปีนี้ก็ฟังจากคำรายงานของท่านอธิการบดีแล้วก็ถือว่าจัดได้อย่างยิ่งใหญ่เป็นพิเศษสำหรับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย
ข่าวบันเทิงรายเวฟวันนี้ วัยรุ่นยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ เพราะขับเวฟเครื่องแรงไม่อืด จุหนักไปกลับหัวหินยังเร่งขึ้น บรื้นบรื้นไปเลยค่ะ
มีดีชัดกว่าที่นึก ลึกกว่าที่คิด